สวัสดีครับ ก็มาพบกับโทนี่พอดแคสต์กันอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของคณะราษฎรนะครับ คณะราษฎรหรือว่าคณะราษฎรนะครับ ซึ่งต่อมาใช้ชื่อว่าสโมสรราชสราญรมย์นะครับ เป็นกลุ่มที่ดำเนินการปฏิวัติสยามปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ แล้วก็ ถูกยกให้เป็นพรรคการเมืองพรรคแรกของไทย ถึงแม้ว่าจะไม่มีการจดทะเบียนอย่างเป็นทางการนะครับ สำหรับคณะราษฎรก็มีผู้นำหลักๆทางฝ่ายพลเรือนก็คือ หลวงประดิษฐ์มนูธรรม หรือว่าปรีดีพนมยงค์ ผู้นำทางฝ่ายทหารก็มีพระยาพหลพลพยุหเสนานะครับ แล้วก็หลวงสินธุสงครามชัยนะครับ สำหรับการก่อตั้งของคณะราษฎรนะครับ ก่อตั้งเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า นะครับ ที่ทำการพรรคก็คือพระที่นั่งอนันตสมาคมนะครับ มีสมาชิกเริ่มแรกก็ หนึ่งร้อยสอง คนนะครับ คณะราษฎรเกิดจากการประชุมของผู้ก่อการนะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จากนั้นก็มีการวางแผนการมาตลอดจนรับสมัครสมาชิกเพิ่ม ทำการก่อการสำเร็จในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ ยึดอำนาจการปกครอง เปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญนะครับ แม้ว่าพระมหากษัตริย์และฝ่ายกษัตริย์นิยมจะต่อต้านคณะราษฎรทำทุกวิถีทาง เช่นการปิดสภา การก่อกบฏนะครับ มีกบฏบวรเดช แล้วก็กบฏพระยาทรงสุรเดชนะครับ แต่คณะราษฎรก็ยังเป็นฝ่ายชนะมาตลอด แล้วก็มีบทบาทอย่างสูงนะครับ ในการเมืองไทย แทนสถาบันพระมหากษัตริย์ ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ บรรยากาศหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็เป็นไปอย่างเคร่งเครียดนะครับ อยู่ในช่วง นายกรัฐมนตรีก็คือจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ แล้วก็ภายใต้การสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหานันทมหิดล นะครับ ทำให้ฝ่ายกษัตริย์นิยมนะครับ สบช่องทางที่จะทวงอำนาจคืนนะครับ จนทำการสำเร็จ ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ ก่อการรัฐประหารในประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ สมาชิกของคณะราษฎรก็หมดอำนาจไปโดยสิ้นเชิงนะครับ เหลือแต่จอมพลป.พิบูลสงคราม ซึ่งก็หมดอำนาจไปแล้วในตอนนั้นนะครับ มรดกของคณะราษฎรนะครับ ถูกโจมตีในเวลาต่อมาว่าเป็นเผด็จการทหารนะครับ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของเผด็จการทหาร ในยุคของจอมพลป.พิบูลสงครามนะครับ ในช่วงที่ว่าเขาเรียกว่าชิงสุกก่อนหาม มีการยกพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเป็นบิดาแห่งประชาธิปไตยแทนนะครับ สำหรับการก่อตั้งนะครับ ราชอาณาจักรไทยนะครับปกครองระบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาตั้งแต่ สมัยโบราณนะครับก็คือสมัยสุโขทัยมาอยุธยาจนมาถึงยุคสมัยรัตนโกสินทร์นะครับแล้วก็มาสิ้นสุดในสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งในขณะนั้นนะครับประเทศไทยได้ประสบกับปัญหาเศรษฐกิจที่รุนแรงที่เกินจะแก้ไขการคุกคามจากต่างชาตินะครับ ช่วงนั้นอยู่ในห้วงของจักรวรรดิบริติชนะครับแล้วก็จักรวรรดิฝรั่งเศสนะครับ เพราะว่าต่างชาติเนี่ยกำลังปฏิวัติกำลังเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบเดิม ก็คือระบบกษัตริย์มาเป็นประชาธิปไตยส่งผลไปยังประเทศต่างๆทั่วโลกนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะครับเปลี่ยนกันขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ชาวชนชั้นกลางนะครับในกรุงเทพมหานครก็มีจำนวนมากขึ้นแล้วก็ไปเรียนต่างประเทศกลับมาบ้างบางส่วนนะครับมีความรู้จากชาติตะวันตกมา ก็มี การแสดงบทบาทที่ต้องการสิทธิจากรัฐบาลแล้วก็วิจารณ์ว่า รัฐบาลไร้ประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับคณะราษฎรประกอบด้วยกลุ่มบุคคลผู้ต้องการให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนและก็นักศึกษาทหารนะครับ ก็มีการทำงานอยู่เบื้องหลังในทวีปยุโรปนะครับ การเริ่มต้นก็มาจากนายปรีดีพนมยงค์นะครับ ไปเรียนศึกษาวิชากฎหมายแล้วก็ร้อยโทประยูร ภมรมนตรีนะครับซึ่งเป็นนักเรียนวิชารัฐศาสตร์นะครับ มาร่วมหาแนวคิดแนวทางที่จะอภิวัฒน์สยามนะครับก็เริ่มหาสมาชิกเพิ่มเติมหาคนที่มีแนวร่วมแนวความคิดแบบเดียวกับตนนะครับ ก็มีการ ได้มาเพิ่มเติมก็คือสมาชิกอีกเจ็ดคน ก็มีร้อยโท ร้อยโทแปลกคีตะสังฆะนะครับ ซึ่งเป็น นักเรียนวิชาทหาร สาขาปืนใหญ่นะครับที่ประเทศฝรั่งเศส สองก็ปรีดีพนมยงค์นะครับนักศึกษาวิชากฎหมาย ที่ศึกษาอยู่ในประเทศฝรั่งเศส สามร้อยโทประยูร ภมรมนตรีนะครับนักศึกษาวิชารัฐศาสตร์จากประเทศฝรั่งเศส สี่ร้อยตรีทัศนัยมิตรภักดีนะครับเป็นนักศึกษาวิชาทหารม้านะครับ ที่ประเทศฝรั่งเศส ห้า นาย ตัว ละพานุกรมนะครับนักศึกษาวิทยาศาสตร์ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ หก จรูญสิงหเสนีนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยราชการสถานทูตสยามในประเทศฝรั่งเศส แล้วก็เจ็ด นายแนบพหลโยธินนะครับ นักเรียนวิชากฎหมายที่เรียนอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับเหล่านี้ล้วนเป็นนักเรียนนอกนะครับมีความคิดที่จะอภิวัฒน์สยามนะครับก็เริ่มมีการประชุมครั้งแรกนะครับที่บ้านเลขที่เก้า ถนนซอมอานะครับในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับตั้งแต่ วันที่ห้ากุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ซึ่งมีการประชุมอย่างเคร่งเครียดแล้วก็แนวคิดนี้นะครับปรึกษาลงมติกัน คิดจะเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบบสมบูรณาญาสิทธิราชมาปกครองในระบบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ โดยตกลงที่จะใช้วิธีการก็คือต้องการยึดอำนาจโดยฉับพลันนะครับ รวมทั้งพยายามหลีกเลี่ยงการนองเลือดนะครับเหมือนกับที่เกิดขึ้นมาในประเทศฝรั่งเศสแล้วก็การนองเลือดในการปฏิวัติของรัสเซียนะครับทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการถือโอกาสเข้ามาแทรกแซงจากมหาอำนาจนะครับมหาอำนาจตอนนั้นก็มหาอำนาจบริเตนนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสที่มีดินแดนติดกับสยามในเวลานั้นนะครับเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราก็ถือว่ายังอยู่ในอาณานิคมของฝรั่งเศสแล้วก็อังกฤษนะครับ กลุ่มผู้ก่อการนะครับก็มีปณิธานนะครับในการเปลี่ยนแปลงการปกครอง เพื่อให้สยามบรรลุเป้าหมายหกประการนะครับ ซึ่งต่อมาเมื่อยึดสยามได้แล้วนะครับก็ได้ประกาศเป้าหมายหกประการนี้ไว้ในคณะ ราษฎรฉบับที่หนึ่งนะครับต่อมาก็เรียกว่าหลักหกประการของคณะราษฎรนะครับ ก็ประกอบไปด้วยข้อที่หนึ่งนะครับ จักต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายเช่นเอกราชในทางการเมืองในทางศาลในทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับไว้ให้มั่นคง สอง จักต้องรักษาความปลอดภัยภายในประเทศให้เกิด การประทุษร้ายต่อกันลดน้อยลงให้มากที่สุด สาม จะต้องบำรุงความสุขสมบูรณ์ของราษฎรในทางเศรษฐกิจนะครับโดยรัฐบาลใหม่จะจัดหางานให้กับราษฎรทุกคนนะครับมีการวางโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติและก็ไม่ปล่อยให้ราษฎรอดอยาก สำหรับข้อที่สี่นะครับจะต้องให้ราษฎรมีสิทธิเสมอภาคกันไม่ใช่ให้พวกเจ้า หรือว่าพวกที่มีสิทธิ์ยิ่งกว่าราษฎรเหมือนกับที่เป็นอยู่นะครับ ข้อที่ห้านะครับจะต้องให้ราษฎรได้มีเสรีภาพมีความเป็นอิสระ เมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อหลักสี่ประการนะครับ ข้อที่หกนะครับจะต้องให้มีการศึกษาอย่างเต็มที่แก่ราษฎร สุดท้ายแล้วนะครับ ทั้งหกข้อเมื่อได้ลงที่มติการประชุมนะครับก็ลงมติให้ปรีดีพนมยงค์เป็นหัวหน้าของคณะราษฎรไปพลางๆก่อนนะครับ สำหรับการ เริ่มรับสมัครสมาชิกนะครับ ก็มีการเตรียมการ มีนายทหารระดับสูงนะครับที่มีแนวความคิดเดียวกันนะครับ ซึ่งประมาณ สี่ห้า ปีก่อนที่จะทำการปฏิวัติก็มีแนวร่วมเข้ามาร่วม อยู่หลายคนนะครับเริ่มก่อตั้งพรรคแล้วก็ มีแนวร่วม เช่นพระยาพหลพลยุทธเสนานะครับ ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าสายทหารมีความคิดเปลี่ยนแปลงการปกครองมาแล้ว สองถึงสาม ปี และก็สายพลเรือนนะครับก็มีแนวความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครองมาประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับ ข้อมูลเหล่านี้นะครับทำให้น่าเชื่อถือว่าสายทหารเนี่ย คิดจะล้มล้างเปลี่ยนแปลงการปกครองมาก่อนแล้ว พอมาร่วมกับฝ่ายของพลเรือนก็ทำการปฏิวัติสยามนะครับ ในห่วงระหว่างปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ร้อยโทประยูรก็สามารถหาสมาชิกได้เพิ่มอีกแปดนายนะครับรวมทั้งพระยาทรงสุรเดชซึ่งขณะนั้นนะครับเดินทางไป ศึกษาดูงานที่ฝรั่งเศส แล้วก็หลวงสิทธุสงครามชัยนะครับก็เป็นนักเรียนนายเรือที่ประเทศเดนมาร์กนะครับ นอกจากนี้ก็มีบุคคลที่สำคัญ ยังมีนายควงอภัยวงศ์นะครับ คือผู้ก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์นะครับ แล้วก็นายทวีบุญยเกตนะครับ การก่อตัวก็เริ่มจากสิบห้าคนแรกเนี่ยครับมาจากความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ถือว่าเป็นศิษย์นักเรียนนอกร่วมสถาบันแล้วก็มีบางคนนะครับที่เป็นเครือญาติกันนะครับแม้แต่สมาชิกคณะราษฎรหลายคนนะครับจะเป็นนักเรียนนอกแต่ก็ไม่เคยศึกษาต่อณต่างประเทศนะครับ มีหลายคนนะครับที่เป็นนักเรียนนอกใช่ไหมครับแต่ก็มีคนที่ศึกษาในภายในประเทศที่ไม่ได้ไปเป็นนักเรียนนอกแต่มีแนวความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงการปกครอง เช่นพระยา ฤทธิอัคเนนะครับ หรือว่าสละเอมสิรินะครับ การรับสมัครของคณะราษฎรนั้นถือว่ารัดกุมมากนะครับเมื่อเทียบกับเหตุการณ์กบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบนะครับเนื่องจากว่าไม่มีข่าวรั่วไหลเลยนะครับ มีหลักฐานบอกว่าบางคนปฏิเสธที่จะเข้าร่วมแต่สัญญาว่าจะไม่บอกรัฐบาลนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอเริ่ม ได้สมาชิกก็ทำการปฏิวัติในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ คณะราษฎรนะครับมีการแบ่งสายของคณะราษฎรนะครับสอง สองแบบนะครับ สายทหารบกสายทหารเรือนะครับ ตามคำบอกเล่านะครับ ของพระยาทรงสุรเดชนะครับก็บอกว่าแบ่งออกเป็นสีพวก มีสายพลเรือนนำโดยปรีดีพนมยงค์สายทหารเรือนำโดยนาวาตรีหลวงสินธุสงครามชัยนะครับสายทหารบกชั้นยศน้อยนะครับก็นำโดยพันตรีหลวงพิบูลสงคราม แล้วก็สายทหารบกชั้นยศสูงนำโดยพันเอกพญาพหลพลพยุหเสนานะครับ เหล่านี้ก็คือผู้ก่อการนะครับ ในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในครั้งนี้นะครับ พอวางแผนนะครับสำหรับการเตรียมการนะครับก็เริ่มประชุม ลงมือทันทีหลังจาก วันที่สี่ สี่เดือนก่อนหน้านั้นก็คือการวางแผนนะครับวางแผนเสร็จยี่สิบสี่มิถุนายนสองสี่เจ็ดห้าก็ทำการก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ เหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับประจวบกับความอ่อนแอของรัฐบาล พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวท่ามกลางปัญหาเศรษฐกิจที่ตกต่ำแล้วก็ความขัดแย้งในหมู่เสนาบดีนะครับ ด้านชันวิทย์เกษตรศิริสันนิษฐานว่าการหารือแนวทางการเปลี่ยนแปลงการปกครองของสยามในหมู่ปัญญาชน ทำให้เกิดการประชุมของคณะราษฎร ดูเหมือนกับไม่ปกติแต่ พวกที่ก่อการอยู่ในแวดวงของอำนาจและก็ผู้ใหญ่ในรัฐบาลชะล่าใจด้วยว่าเห็นว่าคุ้นเคยกันนะครับคงคิดว่าจะไม่มีการก่อการหรือว่าการที่จะปฏิวัติสยาม พระยาทรงสุรเดชได้ชื่อว่าเป็นมันสมองเบื้องหลังของการปฏิวัติสยามในครั้งนี้เลยนะครับ อุดมการณ์นะครับสมาชิกก็มีอุดมการณ์ชาตินิยม ที่ตกทอดมาจาก รัชชาติใน สมัยรัชกาล พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เล็งเห็นว่าระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับไม่สามารถแก้ปัญหาของเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นได้แล้วก็คิดว่าเป็นระบอบที่ทำให้ประเทศล้าหลังไม่เจริญทัดเทียมนานาอารยประเทศสักทีนะครับ แล้วก็ยังตระหนักถึงภัยที่เกิดจากจักรวรรดินิยมจากบริเตนและก็ฝรั่งเศส ที่มีดินแดนติดกับสยามทั้งสองทิศเลยนะครับ นอกจากนี้ความเห็น ชอบนิยมในระบอบรัฐธรรมนูญแล้วก็มองว่า ประชาธิปไตยนะครับเป็นระบบการปกครองเดียวที่ได้รับความนับถือในประเทศอุตสาหกรรมก้าวหน้านะครับเพราะยุคนั้นก็คือยุคอุตสาหกรรม กำลังพัฒนาเลยนะครับ ก็เป็น ต้นเหตุให้ทำการปฏิวัติในครั้งนี้นะครับ โดยมองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ใช้เวลานานในการก่อให้เกิดประชาธิปไตย ก็คือมีการประวิงเวลามาตั้งแต่ รัชกาลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วนะครับ สำหรับทัศนคติที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นนะครับเขามองว่าเป็นนิยมสาธารณรัฐ สังเกตได้ว่าจากคณะราษฎรประกาศแล้วก็ประนามพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ถือว่าเป็นการ จาบจ้วงเบื้องสูงในในเวลานั้นนะครับก็มีบทความที่กล่าวว่า กษัตริย์คงทรงอำนาจเหนือกฎหมายอยู่ตามเดิม ทรงแต่งตั้งญาติ ญาติวงศ์และคนสอพร ไร้คุณความรู้ ให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญ ไม่ทรงฟังเสียงราษฎร ปล่อยให้ข้าราชการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริต ผลาญเงินของสยามประเทศ ยกพวกเจ้า ขึ้นให้มีสิทธิมากกว่าราษฎร กดขี่ข่มเหงราษฎร ปกครองโดยขาดหลักวิชา รัฐบาลของกษัตริย์ได้ถือว่า เอาราษฎรเป็นทาสซึ่งบางที่ก็เรียกว่าไพร่หรือว่าเรียกว่าข้าบ้างนะครับ เป็นสัตว์เดรัจฉาน ไม่นึกว่าเป็นมนุษย์ เหตุฉะนั้นแทนที่จะช่วยราษฎร กลับพากันทำนาบนหลังคน จะเห็นได้ว่าภาษีอากรที่บีบคั้น เอามาจากราษฎรนั้น กษัตริย์ได้หักเอาไว้ใช้เป็นส่วนตัว ปีหนึ่งเป็นจำนวนหลายล้าน ส่วนราษฎรกว่าจะหาได้แม้แต่เล็กน้อย เลือดตาแทบกระเด็น ถึงคราวเสียเงิน ราชการหรือภาษี ถ้าไม่มีเงินรัฐบาลก็จะยึดทรัพย์ หรือใช้งานโยธา แต่พวกเจ้ากลับนอนกินกันเป็นสุข ไม่มีประเทศใดในโลกจะให้เงินเจ้า เช่นนี้ นอกจากพระเจ้าซาร์และพระเจ้าไกเซอร์ของเยอรมัน ซึ่งชนชาตินั้นก็ได้โค่นราชบัลลังก์เสียแล้ว อันนี้ก็เป็นข้ออ้าง ที่มีเป้าหมายจะเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ก็ ต้องจัด ปกครองโดยมีสภา จะได้ช่วยกันปรึกษาหารือ มีความคิด หนึ่งดีกว่าความคิดเดียว ส่วนผู้เป็นประมุขของประเทศนั้นคณะราษฎร จะไม่ทำการประสงค์ทำการแย่งราชสมบัติ ฉะนั้น ได้ขอเชิญกษัตริย์องค์นี้ดำรงตำแหน่งกษัตริย์ต่อไป แต่จะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ หรือภายใต้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดิน จะทำการโดยลำพังไม่ได้ นอกจากด้วยความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ แต่ว่าถ้ากษัตริย์ตอบปฏิเสธ หรือไม่ตอบภายในกำหนด โดยเห็นแก่ส่วนตนว่าจะถูกลดอำนาจลง ก็จะชื่อว่าทรยศต่อชาติ และเป็นการจำเป็นที่ประเทศต้องมีการปกครองแบบประชาธิปไตย ก็กล่าวคือประมุขของประเทศจะได้เป็นบุคคล สามัญซึ่งสภาผู้แทนราษฎรได้เลือกตั้งขึ้นอยู่ในตำแหน่งตามกำหนดเวลา นะครับ ข้อความจากบทนิยามของประชาธิปไตยนะครับ ก็จะได้เห็นได้ว่านะครับคณะราษฎร ยกให้กษัตริย์อยู่ ทรงที่เดิมนะครับก็มีสถานะเป็นกษัตริย์เหมือนเดิมแต่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญจะทำการใดก็ให้ผ่านสภาผู้แทนราษฎรนะครับ สำหรับการปฏิวัติสยามพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรมีการจัดตั้งสมาคมคณะราษฎรนะครับ มีลักษณะเป็นพรรคการเมืองแล้วก็ มีพระยานิติศาสตร์ไพศาลเป็นนายกสมาคม รับสมัครสมาชิกทั่วประเทศจงมีสมาชิกมากกว่า หนึ่งหมื่น คนนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับภายหลังรัฐบาลพระยามโนปกรณ์นิติธาดานะครับ ประกาศห้ามตั้งสมาคมการเมือง แล้วก็เป็นการยุบสมาคมของคณะราษฎรไปด้วยนะครับ แม้ภายหลังนะครับพระยาพหลพยุหเสนาอันหนึ่งในคณะราษฎรได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ก็ยังไม่เลิก การห้ามจัดตั้งพรรคการเมือง สมาคมของคณะราษฎรจึงเปลี่ยนบทบาทเป็น สโมสร ราษฎรรมก็คือ แปลงตัวเองจากคณะราษฎรไปเป็นสโมสรราษฎรรมนะครับก็มีวัตถุประสงค์เป็นองค์กรเกี่ยวกับการเมืองโดยตรงนะครับ บทบาททางการเมือง ในตอนนั้นนะครับภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองก็คณะราษฎรมีบทบาทและก็มีอิทธิพลนะครับ ในทางการเมืองและก็ทางด้านสังคมของประเทศไทยนะครับ ติดต่อกันเป็นระยะเวลาประมาณสิบห้าปีนะครับจนมาหมดอำนาจ สิ้นในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ จากการรัฐประหารของคณะนายทหาร ภายใต้การนำของพลโทผินจุนวรรณนะครับ และจากนั้นก็ได้ ให้จอมพลป.พิบูลสงครามขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับถึงแม้จอมพลป.จะได้เป็นสมาชิกของคณะราษฎรก็ตามนะครับแต่สมาชิกและก็บุคคลร่วมคณะในรัฐบาลก็ไม่ได้มีความเห็นเหมือนกันนะครับก็มีความเห็นขัดแย้งกัน โดยรัฐประหารครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นการล้างอำนาจทางการเมืองของคณะราษฎรโดยหมดสิ้นนะครับ แล้วก็ ในเส้นทางการเมืองก็ไม่ได้มีบทบาทเหมือนกับตอนแรกเริ่มนะครับก็คือ คณะราษฎรเสื่อมอำนาจไปแล้วก็หมดอำนาจไปในที่สุดนะครับ สำหรับ สมาชิก คนสุดท้ายนะครับของคณะราษฎรที่ที่หมดลงที่จบลงเสียชีวิตก็คือร้อยโทกระจ่างตุลารักษ์นะครับ เพิ่งเสียชีวิตมาไม่กี่ปีนี้เองนะครับก็คือ ยี่สิบสี่มิถุนายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองด้วยอายุเก้าสิบหกปีนะครับ สำหรับแนวคิดปรปักษ์นะครับพระมหากษัตริย์และก็กลุ่มกษัตริย์นิยมนะครับสมคบกัน คิดว่า เป็นบ่อนทำลายขัดขวางคณะราษฎร ก็เกิดเป็นคณะชาตินะครับ เริ่มจากการต่อรองรัฐธรรมนูญ และก็มีการเพิ่มพระราชอำนาจและก็ชะลอการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎร ไปเกือบสิบปีนะครับกว่าจะได้เลือกตั้งนะครับนำไปสู่กฎหมายปิดสภาและก็งดใช้รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อขัดขวางการพิจารณานะครับข้าวโครงเศรษฐกิจ ปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หรือว่าสมุดปกเหลืองของปรีดีพนมยงค์นะครับ และก็ตั้งรัฐมนตรีชุดใหม่นะครับ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ยังทรงตำหนินายกรัฐมนตรีนะครับ ว่าจัดการกับคณะราษฎรได้ไม่เด็ดขาดพอ และลงพระปรมาภิไธยในพระบรมราชโองการ ประหารชีวิตสมาชิกคณะราษฎรไว้ล่วงหน้านะครับ ทรงตั้งหน่วยสืบราชการลับส่วนพระองค์เพื่อถวายรายงานความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองต่างๆนะครับ แล้วก็เกิดเป็นเครือข่ายต่อต้านการปฏิวัติใต้ดินนะครับระหว่างกลุ่มกษัตริย์นิยม กลุ่มพรรคการเมืองแล้วก็หนังสือพิมพ์ที่มี วังไกลกังวลเป็นจุดศูนย์กลางนะครับในการก่อการกบฏนะครับ การกบฏบวรเดชนะครับมีการสั่งจ่ายเงินของพระคลัง แล้วก็เงินที่เป็นเงินของของเจ้านะครับก็คือ พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชนะครับจำนวน สองแสน บาทในสมัยนั้นนะครับ นอกจากนี้นะครับสายลับสวนพระองค์ยังลงมือสังหารผู้นำคณะราษฎรหลายคนนะครับ ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับแล้วก็มีคำสั่งฆ่าตัดตอนนะครับ เพื่อไม่ให้สืบสาวมาถึงสายลับด้วยนะครับ หลังจากเพลี่ยงพล้ำมาหลายครั้งนะครับ ทรงเปลี่ยนกลับมาแสดงท่าทีสนับสนุนประชาธิปไตยเพื่อให้เข้าใจว่ากฎหมายต่างๆที่ไม่เป็นประชาธิปไตยนั้นไม่ใช่พระราชประสงค์นะครับ แล้วก็หลังจากกบฏพระยาทรงสุรเดชในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดนะครับ รัฐบาลสามารถกวาดล้างขบวนการกษัตริย์นิยมได้ขนาดใหญ่นะครับหนึ่งในนั้นนะครับมีเจ้านายชั้นสูงก็คือ กรม ขุนชัยนา ธรเรนทรนะครับ ในเอกสารของศาลพิเศษนะครับ กล่าวว่าการเคลื่อนไหวในการ เข้าเฝ้าอดีตพระมหากษัตริย์ที่กรุงลอนดอน และกรมนครสวรรค์วรพินิจที่อินโดนีเซีย เพื่อที่ว่าจัดหา สนับสนุนการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการกวาดล้างครั้งใหญ่นี้นะครับ ก็มาจนถึงสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง บรรยากาศก็ มีการประนีประนอมทำให้กระบวนการกษัตริย์นิยมกลับคืนมาอีกครั้งนะครับ แล้วก็มีการนิรโทษกรรมนะครับ ของพวกกบฏต่อรัฐบาลของคณะราษฎรก็คือเครือข่ายกษัตริย์นะครับ เครือข่ายกษัตริย์นิยมก็จัดตั้งพรรคประชาธิปัตย์นะครับ ภายหลังการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทิดล ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า กลุ่มกษัตริย์นิยมก็ สบช่องนะครับทวงอำนาจคืน และคิดอ่านกำจัดผู้นำของคณะราษฎรคนสำคัญ อันสองคนนะครับก็คือปรีดีพนมยงค์แล้วก็ จอมพลแปลกพิบูลสงครามนะครับ สุดท้าย รัฐประหารในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็เกิดขึ้นนะครับโดยได้รับพระหัตถเลขาแสดงความ พอพระราชฤทัยของ สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ กล่าวว่าสสถาบันนะครับถือว่ากลุ่มกษัตริย์นิยมสร้างพันธมิตรหลายกลุ่มนะครับบางครั้งก็ร่วมกับพลเรือนบางครั้งก็ร่วมกับทหาร บางครั้งก็ร่วมกับทหารใหม่เพื่อล้มล้างทหารเก่า จนสุดท้ายก็สามารถกำจัดคณะราษฎรและก็สถาปนา อเนกชนนิกรนะครับหรือว่าสโมสรสมมุติ กับระบอบเผด็จการทหาร ภายใต้ชื่อระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับจะมาเล่ากันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับครับ